แผนพัฒนาท่าอากาศยานดอนเมืองใหม่ในครั้งนี้จึงมีวงเงินลงทุนอยู่สัก สามหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่เก้าเก้า ล้านบาท ก็เพื่อเพิ่มขีดความสามารถนะครับให้รองรับได้
ใช่
สี่สิบ ล้านคน ให้ over capacity ได้สักประมาณ
อืม
ห้าสิบ กว่าล้านคน
เที่ยวบินก็จะรองรับเพิ่มขึ้นมานะคะ เป็น ห้าสิบ เที่ยวบินต่อชั่วโมง ก็สอดคล้องกันไปกับจำนวนผู้โดยสารที่จะมี
ใช่
capacity เพิ่มมากขึ้นนะคะ
ใช่นะครับ
จะได้ใช้เมื่อไหร่
อืม ก็ปี หกแปดเนี่ยน่าจะเริ่มก่อสร้าง
ค่ะ
จนถึงปี เจ็ดสี่
ตามแผนเลยนะ
ขอให้เป็นไปตามแผนนะครับ ท่าอากาศยานดอนเมืองเนี่ยเป็นสนามบินที่เราใช้มาอย่างยาวนานนะครับ เปิดให้บริการครั้งแรกนี่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ปีนี้เนี่ยดอนเมืองอายุ
อ้อ
หนึ่งร้อยสิบ ปีแล้วนะฮะ ใช้มาอย่างยาวนานมาก
คือยาวนานมาก ถ้าตีไปสักประมาณ
นะครับ
สอง ชั่วอายุคนได้นะ
ใช่ครับ ก็เอาง่ายๆว่าคนที่ไปเปิดก็ปัจจุบันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
เออ เออยาวนานมาก
อายุยาวนานมากแต่ก็ยังใช้บริการได้ในปัจจุบันแล้วถ้าหากดูถึงอายุจนถึงปัจจุบันเนี่ยต้องชื่นชมนะว่าการบริหารจัดการภายในกับท่าอากาศยานที่มีอายุอานามขนาดนี้ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว
อืม อืม
ซึ่งดอนเมืองเป็นสนามบินหลักท่าอากาศยานหลักที่เราใช้งานมาจนถึงสักช่วงปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ กว่า ห้าสิบห้า นี่แหละ
ใช่
แล้วก็ย้ายไปที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
อืม
นะครับอ่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ย้ายไปสุวรรณภูมิ แล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดอนเมืองก็กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง โดยมีการให้บริการเนี่ยเป็น domestic flight เป็น flight บินต่างประเทศระยะสั้น international flight เป็นหลักนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้เรามาดูกันหน่อยว่าปัจจุบันทำไมท่าอากาศยานดอนเมืองถึงจำเป็นจะต้องขยาย ย้อนกลับไปเมื่อปีสัก สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย ตอนก่อนโควิด สิบเก้า มีผู้โดยสารมาที่ท่าอากาศยานดอนเมืองเนี่ย สี่สิบเอ็ดจุดสาม ล้านคน
อา
เดินทางผ่านช่องทางนี้ ซึ่งแน่นอนมันจะมีทั้ง domestic และ international นะครับ
ค่ะ
ก็เดินทางทั้งหมด สี่สิบเอ็ดจุดสาม ล้านคน บางคนเดินทางซ้ำไม่เป็นไรนะครับ แต่ศักยภาพในการรองรับเดิมจริงๆแล้วเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห
อาสามสิบ ล้านคนต่อปี น
นะคั่รับ
นหมายความว่ามันมีช่วงพีคที่มาถึง สี่สิบเอ็ดจุดสาม ล้านคน มันก็เกิน capacity
ครับ
อืม
ซึ่งการบริหารจัดการภายในสนามบินเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับ AOT เขาก็มีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้ เพราะอย่างที่เล่าไปเมื่อคราวก่อนคือสุวรรณภูมิเนี่ยสามารถรองรับได้ในระดับหนึ่ง สี่สิบห้า ล้านคน แต่บริหารจัดการพื้นที่ทั้งเจ้าหน้าที่ตม.เจ้าหน้าที่ของสายการบิน เพิ่มพื้นที่ในการตรวจตาในการเช็คอินเข้าไปเนี่ยก็ทำให้รองรับได้อีกจาก สี่สิบห้า ล้านคนเป็น หกสิบ ล้านคน
อืม
ดอนเมืองก็ทำแบบนี้เหมือนกัน ตอนที่อาคารเดิมปัจจุบันนี้รองรับได้ สามสิบ ล้านคน ก็บริหารจัดการพื้นที่จนสามารถรองรับได้ถึง สี่สิบ ล้านคน แต่มันก็เกินมาอีกล้านกว่าคนอยู่ดี
ค่ะ
ดังนั้นต้องเพิ่มขีดความสามารถแล้วครับ
อืม
แผนพัฒนาท่าอากาศยานดอนเมืองใหม่ในครั้งนี้จึงมีวงเงินลงทุนอยู่สัก สามหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่เก้าเก้า ล้านบาท นี่เอาตัวเลขสักเกือบเป๊ะเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็เพื่อเพิ่มขีดความสามารถนะครับ ให้รองรับได้
ใช่
สี่สิบ ล้านคน และจะสามารถบริหารจัดการให้ over capacity ได้สักประมาณ
อืม
ห้าสิบ กว่าล้านคนนี่แหละนะครับ
อืม แล้วก็เที่ยวบิน
แต่
เที่ยวบินก็เพิ่ม
เออ ใช่นะครับ
ใช่ไหม เที่ยวบินก็จะรองรับเพิ่มขึ้นมานะคะ เป็น ห้าสิบ เที่ยวบินต่อชั่วโมง ก็สอดคล้องกันไปกับจำนวนผู้โดยสารที่จะมี
ใช่
capacity เพิ่มมากขึ้นนะคะ
ใช่นะครับ
จะได้ใช้เมื่อไหร่
อืมก็ปีหกแปดเนี่ยน่าจะเริ่มก่อสร้าง
ค่ะ
จนถึงปีเจ็ดสี่
ไปตามแผนเลยนะคะ
ขอให้เป็นไปตามแผนนะครับแล้วก็คาดการมูลค่าทางเศรษฐกิจสัก สองแสนสี่หมื่นสี่ร้อยหกสิบห้า ล้านบาท อันนี้เป็นรายงานการศึกษาและวิเคราะห์โครงการพัฒนาท่าอากาศยานดอนเมืองระยะที่สามในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ออกมานะครับ
ค่ะ
ครั้งนี้นะฮะอย่างที่บอกไปสนามบินดอนเมืองตอนนี้ over capacity มากนะครับรองรับได้ สี่สิบ ล้านคนถ้าพัฒนาโครงการนี้แล้วเสร็จแต่ถามว่าเพียงพอไหมไม่ครับต้องทำต่อเนื่อง
อืม
ดังนั้นแผนแต่เอาแผนก่อนแผนระยะที่สามก่อน มาดู mapping กันหน่อยคุณผู้ชม
อืม
นี่คือแผนที่ของท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันจะสังเกตว่าท่าอากาศยานดอนเมืองจะไม่เหมือนกับท่าอากาศยานอื่นๆนะครับเพราะว่าเป็น mapping เนี่ยเป็นแนวยาวแบบนี้
ไหนไหน อ่ะ ให้ดูให้คุณผู้ชมได้เห็นด้วย
นี่ นี่คือแนวยาวของท่าอากาศยานดอนเมือง
ค่ะ
ฝั่งด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นถนนวิภาวดีรังสิต
อืม
เดินทางมุ่งหน้าออกไปทางนู้นไปรังสิตนะครับย้อนกลับไปก็ไปดินแดง
ค่ะ ค่ะ
รันเวย์มีอยู่เท่านี้สนามงูอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> เอาละ ทีนี้เดิมทีเนี่ยเวลาเราจะเข้าดอนเมืองเราก็กลับรถแล้วก็เข้าไปก็จะมีอาคารอยู่สองอาคารหลักที่เราใช้คือ
ใช่
International
อา
กับ Domestic อ่า International อยู่นี้
ค่ะ
Domestic อยู่ตรงนี้อยู่ติดติดกันโซนนี้เลย
ค่ะ
นะครับและตรงนี้เป็นที่จอดเครื่องบินนะครับก็จะมีทั้งจอดแบบหลุมจอดแล้วก็มีงวงนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้เวลาจะพัฒนาท่าอากาศยานดอนเมืองเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะไปเพิ่มพื้นที่ฝั่งนู้นได้
อืม
มันจะเพิ่มพื้นที่ได้มันก็ต้องใช้พื้นที่เดิมให้เต็มประโยชน์ประสิทธิภาพที่สุด
คือฝั่งนี้ก็ชิดถนนวิภาวดีแล้วเหมือนกัน
ใช่มันขยายมันหลบ
ขยายออกไปไหม
มันมันเอาถนนออกไม่ได้
อืม
<laughs> เพราะมีโทเวย์อยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดังนั้นต้องใช้พื้นที่เดิมที่เป็นแนวยาวแบบนี้ให้เต็มที่ที่สุดและวิธีคิดของการพัฒนาของท่าอากาศยานดอนเมืองคือถ้าคุณผู้ชมเคยไปจะลองสังเกตดูจะมีตึกอยู่ตรงนี้ ตึกตรงนี้เป็นตึกที่ไม่ได้ใช้งานแล้วครับเป็นตึกที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว
อืม
แล้วปิดอยู่แล้วก็ขึ้นตัวสแลนอะไรต่างๆเนี่ยอุปกรณ์ทางการก่อสร้างเนี่ยป้องปิดเอาไว้
ค่ะ อะฮะ
นะครับไม่ได้ใช้งาน ตรงนี้ก็จะปรับปรุงนะครับ
อ๋อ
และทุบทิ้งสร้างใหม่ รวมถึงอาคารอื่นๆด้วยนะครับ
ตรงนี้เป็นอาคารผู้โดยสารใช่ไหมที่คุณบอก
ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย ใช่ครับนี่คืออาคารผู้โดยสารซึ่งจะสร้างหลังใหม่เลย
ที่ปิดอยู่ปรับปรุงอยู่อืม
ที่ใช้อยู่คือตรงนี้จนถึงตรงนี้ยาวมาแบบนี้นะครับสองกับสีเขียวกับสีส้มตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เอาละเดี๋ยวเรามาดูทีละกลุ่มงานกันดีกว่า
อะ มา
ว่าแต่ละกลุ่มงานของท่าอากาศยานดอนเมืองเฟสสามเนี่ยเขาก่อสร้างอย่างไรอะไรอย่างไรบ้าง นี่คือกลุ่มงานที่หนึ่งการพัฒนาด้านทิศใต้ทิศใต้อยู่ฝั่งผมนี่ฝั่งผม
อืม
เลขหนึ่งเลยนี่คุณชนัน
อ่า ทำอะไรบ้างนะคะ
ก็พัฒนาไอ อาคาร อาคารผู้โดยสารหลังที่สามนี่พื้นที่ใช้สอย
อืมพื้นที่ใช้สอยนะคะ พื้นที่ใช้สอยตรงนี้เนี่ยก็ประมาณไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน ตารางเมตรนะคะ
อ่าประกอบด้วยงานก่อสร้างอาคารผู้โดยสารหลังที่สาม
อาคารเทียบเครื่องบินหมายเลขหก
อาคารเทียบเครื่องบิน ครับ
ซึ่งก็จะมีหลุมจอดอากาศยานแบบประชิดอาคารเลยนะคะ สิบ หลุมจอดด้วยกันแล้วก็จะมีงานปรับปรุงอาคารจอดรถยนต์ด้วย
ครับ
อาคารจอด เจ็ด ชั้นนะคะ
ครับ
เป็นชานชาลาจอดแล้วก็รับส่งผู้โดยสาร ซึ่งตรงนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะได้ใช้บริการกันประมาณปี เจ็ดสอง
ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวชี้ให้ดูเลยคุณผู้ชมตรงนี้คืออาคารผู้โดยสารหลังที่สามที่บอกว่าจะทุบอ่าทุบที่เดิมทุบอาคารเดิมแล้วก็สร้างอาคารใหม่นะครับแบบออกมาสวยงามมากแบบจะประมาณนี้เลยนะฮะประมาณนี้เลยทีนี้ฝั่งตรงนี้ก็จะมีการปรับปรุงเหมือนกันเป็นลานหลุมจอดอากาศยานนะครับรวมถึงปรับปรุงอาคารคลังสินค้าตรงนี้ด้วยสีแดงๆนะครับมีการปรับปรุงอาคารคลังสินค้าด้วยนี่คือกลุ่มงานที่หนึ่งนะครับส่วนอาคารจอดรถอยู่ตรงนู้นนะครับรถยนต์เจ็ดชั้นนะครับ
ค่ะ อืม แบบชิดเลย ค่ะ อ่า พัฒนาทางทิศใต้
เอาละนี่คือกลุ่มงานที่หนึ่งแล้วมาดูกลุ่มงานที่สองกันหน่อย
ทางทิศเหนือ
เออ
นะคะ ทางทิศเหนือเนี่ยทำอะไรกันบ้างนะคะ ก็จะมีการปรับปรุงหลุมจอดอากาศยาน แล้วก็ขยายอาคารเทียบเครื่องบินทางด้านทิศเหนือนะคะ ในส่วนของการดูแลพื้นที่ใช้สอยตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นสี่พัน ตารางเมตร แล้วก็จะมีหลุมจอดอากาศยานแบบประชิดอาคารเลยตรงนี้เนี่ย
ครับ
สี่สิบ หลุมจอดเลยนะคะ รวมไปถึงอาคารสำนักงานสายการบิน อาคารรองรับแบบ วี วี ไอ พี ก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ
อืม
อยู่ส่วนของการพัฒนาด้านทิศเหนือ ตรงนี้คาดว่าจะเปิดใช้ปี เจ็ดสี่
ครับครับ
หลังจากทางทิศใต้ ทิศใต้เนี่ย
อ่า
เจ็ดสอง อีกสองปีมาทิศเหนือ
แผนนี้ก็ต้องเอาเข้าไปคุยกับทางด้านของกระทรวงคมนาคมให้แล้วเสร็จด้วยนะ
อืม
แต่ว่าเบอร์สองคือสีเขียวสังเกตว่าทุกอย่างจะอยู่ตรงนั้นนะครับทุกอย่างจะอยู่ตรงนั้นแล้วก็จะเป็นอาคารที่เชื่อมต่อกันมาและเดี๋ยวจะมีทางเชื่อมเขาเรียกว่าจังชั่นยาวมาจนถึงตรงนี้เลยนะครับ
สีเขียว อืม
เอามาจนถึงอาคารที่สามที่กำลังจะสร้างดังนั้นทุกส่วนจะเชื่อมต่อกันหมด
ค่ะ
นะครับอ่ะนี่คืองานด้านทิศเหนือของกลุ่มงานที่สองสีเขียว
ค่ะ
มาดูกลุ่มงานที่สามในแมปเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้า
อ่า ก็จะกระจาย เอ๊ะ ทำไมกระจายก็มาดูค่ะ นี่คืออะไร กลุ่มงานที่สามเนี่ยนะคะ คืองานก่อสร้างในพื้นที่เขตปฏิบัติการการบินค่ะคุณผู้ชม
ครับ
อ่ะ มีอะไรบ้าง งานก่อสร้างลานจอดอากาศยานด้านทิศเหนือด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมกับทางขับเชื่อม อย่างที่บอกไปทางขับ
ใช่ครับ มีลานจอดอากาศยานพร้อมทางเชื่อมอย่างที่บอกไปงานปรับปรุงพื้นที่ด้านทิศเหนืองานก่อสร้างทางรถไฟ
อืม
อ๋ออันนั้นอันนั้นเฟสห้าขออภัยครับแล้วก็มีการปรับปรุงอาคารสำนักงานด้านทิศใต้ตรงนี้ด้วยรวมถึงงานก่อสร้างงานท่อด้านที่อยู่ด้านในนู้นนะครับ
ก็จะเป็นกลุ่มงานที่สี่และก็ห้านะคะ
อ่านะครับ
สีส้มคือกลุ่มงานที่สี่นะคะปักไว้หนึ่งจุดคือสีส้ม
ใช่
ตรงนี้เป็นอาคารผู้โดยสารอาคารหนึ่ง
ครับ
นะคะแล้วก็อาคารเทียบเครื่องบินทางด้านทิศเหนือ มีการปรับปรุง เป็นงานปรับปรุง
อาคารที่สี่นี้ตอนปัจจุบันนี้ใช้อยู่นะครับยังเปิดใช้อยู่เวลาเดินทางโดเมสติกเนี่ยจะใช้อาคารนี้อยู่นะครับ
ใช่ ค่ะ
ทีนี้กลุ่มงานที่ห้าก็เป็นกลุ่มกลุ่มงานที่สนับสนุนโครงการต่างๆภายในนี้เป็นงานก่อสร้างระบบสาธารณูปโภคต่างๆที่อยู่ภายในนี้นะครับ
ใช่ใช่ ถ้าดูจากรูปก็จะเห็นจะเป็นเส้นประแบบนั้นนะคะ เพราะว่าก็เชื่อมต่อกันไปสนับสนุนงานด้านสาธารณูปโภคกันไป
ใช่ เอาล่ะนี่ก็คือแนวคิดในการพัฒนาห้ากลุ่มหลักของท่าอากาศยานดอนเมืองซึ่งตรงนี้เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกัน
อืม
โดยแนวคิดหลักของท่าอากาศยานดอนเมืองคือการเพิ่มเขาเรียกว่าทำให้เป็น point to point การเดินทางแบบจุดต่อจุดอะเชื่อมต่อการเดินทางเป็นทั้ง domestic และ international ที่สะดวกสบายและรวดเร็วนะครับลองไปฟังแนวคิดนี้เต็มๆจากคุณกีรติ กิจมานวัฒน์นะครับกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของ AOT ครับ
ครับ ก็คือในเรื่องของการที่จะใช้พื้นที่นะครับ เรามองไปถึงเรื่องของ connectivity นะครับ ท่าอากาศยานดอนเมืองเนี่ยมีข้อดีก็คือมันอยู่ใจกลางเมือง มันเชื่อมต่อได้ทั้งรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ รถไฟเชื่อม สาม สนามบิน รวมไปถึงการเชื่อมกับระบบแท็กซี่ ระบบ Grab ต่างๆ ฉะนั้นเราจะมีการสร้างอาคารที่เรียกว่าเป็น Junction Terminal นะครับ เป็นอาคารที่รวมจุดศูนย์รวมการเดินทาง ทั้งรถแท็กซี่ รถบัส การเดินทางโดย Airport Link การเดินทางโดยรถไฟสายสีแดงเข้าไว้ด้วยกัน ทำให้คนเนี่ยเมื่อมาที่ที่อาคารนี้แล้วเนี่ยนะครับ เขาสามารถที่จะรอเวลาการที่จะขึ้นเครื่องได้อย่างมีความสะดวกสบายนะครับ มีพื้นที่เชิงพาณิชย์นะครับ มีพื้นที่ในเรื่องของร้านค้าร้านอาหารนะครับ อาจจะรวมไปถึงโรงหนังหรือว่าโรงแรมที่เป็น day use ทำให้เขาเนี่ยมีพื้นที่ที่ใช้อย่างสะดวกสบายด้วยนะฮะ แล้วในขณะเดียวกันก็สามารถกระจายผู้โดยสารไปยัง inter และ domestic terminal ได้ตามความต้องการในการเดินทางครับ
อืม
อ่ะนะครับก็เป็นแนวคิดวิธีการพัฒนาท่าอากาศยานดอนเมืองในในภาพรวมแล้วกัน นอกจากนี้เมื่อสักครู่นี้เนี่ยถ้าฝั่งที่ผมยืนในตาม mapping เนี่ยคือผมคืออยู่ฝั่งทิศใต้ มันจะมีอาคารหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มงานที่
ค่ะ
สาม อยู่ตรงนั้นเนี่ยฝั่งด้านทิศใต้เนี่ยจะมีอาคารที่เขาเรียกว่าเดิมทีเป็น private jet terminal แล้วปัจจุบันผู้ให้บริการคือ M-Jet นะครับดอนเมืองเนี่ยเป็นสนามบินที่รองรับเขาเรียกว่า private jet มากพอสมควร แล้วก็มี วี ไอ พี Lounge ที่จะรับรองรับสายการบินเหล่านี้ ซึ่งก็ทำให้ตรงนี้แหละครับเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีศักยภาพ หรือผู้เดินทางที่มีศักยภาพ สามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยได้มากกว่าปกติทั่วไป ดังนั้นสิ่งที่ เอ โอ ที อยากจะพัฒนานั่นก็คือ private jet terminal อยากจะขยายขึ้นสักหน่อยนี่ลองดู
อืม
capacity ได้นะฮะ
อ่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะรองรับได้เท่าไหร่สำหรับ Terminal for Private Jet เนี่ยนะคะก็อยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ เที่ยวบินต่อวัน
อืม
นะซึ่งเดี๋ยวจะมีการเพิ่มขีดความสามารถให้มากไปอยู่ที่ หกสิบ เที่ยวบินต่อวันค่ะ
ครับสร้างรายได้สัก
เพราะฉะนั้น
สามพัน ล้านบาท
นี่คือตัวเลขคือเป็นรายได้ที่เข้ามาที่ทาง เอ โอ ที นะ
ใช่ครับ
ยังไม่นับรวมกับการที่ได้กลุ่มต้องบอกว่าเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวก็ตามหรือว่ากลุ่มนักธุรกิจก็ตามเนี่ยนะคะบิน private jet ได้อะ
กลุ่ม Ultra Wealthy
มีความ <laughs> มีความสามารถในการจับจ่ายใช้สอยสูงเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มมีคุณภาพนะคะ
ใช่ ซึ่งอาคาร private jet terminal เนี่ยเวลาเครื่องบินมาลงเขาก็จะเป็นเครื่องบินที่ไม่ได้เหมือนเครื่องบินโดยสารเชิงพาณิชย์ทั่วไปก็จะมีที่จอดเครื่องบินและจุดซ่อมบำรุงบำรุงเครื่องบินส่วนตัวแบบครบวงจรอยู่ที่นั่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งหมุดหมายที่ทอทหรือ
มีอะไรบ้าง
เอ โอ ที อยากจะเดินทางไปนะครับย้อนกันสักหน่อยอย่างที่บอกไปว่าปัจจุบัน เอ็ม เจ็ท เนี่ยเป็นบริษัทที่เป็นคู่สัญญากับทอทหรือ เอ โอ ที อยู่เนี่ยเป็นผู้ให้บริการ
ค่ะ
private jet อยู่ที่ดอนเมืองตรงนั้นแหละ
อืม
สัญญากับทอทเนี่ยสิบปีก็จะหมดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรืออีกประมาณ สอง ปีต่อจากนี้
อืม
ทีนี้จะต่อหรือไม่อย่างไรเนี่ยตอนนี้เป็นที่น่าจะชัดเจนแล้วแหละว่าหลังจากครบสัญญา เอ โอ ที จะนำพื้นที่ออกมาประมูลด้วยการทำแบบ พี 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 ให้เอกชนร่วมลงทุนกับรัฐ
ค่ะ
ระยะเวลาสัมปทานกำลังกำหนดอยู่ที่ระยะช่วง สิบ ห้าถึงยี่สิบ ปี
อืม
ตรงนี้ให้เอกชนมาร่วมลงทุนไปเลย
ค่ะ
การเปิด พี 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 ลงทุน Private Jet Terminal เนี่ยก็จะมีเดิมเนี่ยเงินลงทุน หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับอ่าก็ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะเอาละ
อืม
การขยายท่าอากาศยานดอนเมืองเฟสสามเนี่ยจะมีเปิดประมูลเนี่ยในส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยหลากหลายโครงการเดี๋ยวยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้เห็นดีกว่านะครับก็อย่างที่บอกไป
ค่ะ
private jet เนี่ยนักสักประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ
อืม
ส่วนกลุ่มที่สองคือการเปิด พี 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 ลงทุนโครงการ Junction Terminal
มีในส่วนของ
Junction Terminal เนี่ยถ้านึกภาพให้คุณผู้ชมนึกภาพจากแมปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจะอยู่ระหว่างอาคารหนึ่ง สอง สาม
อืม
ซึ่งเป็นจุดที่จะรวมอะไรบ้างรถ ราง แล้วก็รถส่วนบุคคลรถอะไรต่างๆอันนี้กลุ่มที่หนึ่งและการเดินทาง
ค่ะ
กลุ่มที่สองคือ Facility
อืม
พื้นที่เชิงพาณิชย์ภายในสนามบิน
อยู่ตรงนี้ด้วยที่นี่คือ
อยู่ตรงนี้
Junction Terminal อืม
ดังนั้นเลยต้องเปิด พี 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 ไงให้เอกชนเข้ามาทำการบริหารพื้นที่เชิงพาณิชย์ตรงนี้จะจัดระเบียบรถโดยสารสาธารณะจะเข้าไปดูแลเรื่องของอาหารการกิน
ค่ะ
Facility ร้านค้าต่างๆเดี๋ยวให้เอกชนไปดูแลเลยแต่จะมี
ค่ะ
Junction Terminal
ตรงนี้นะคะ
นะครับ
แล้วก็ส่วนงานสุดท้ายนะคะ โครงการสุดท้ายก็จะเป็นการเปิดประมูลเพื่อหาผู้รับเหมาก่อสร้างกลุ่มงานต่างๆนี่แหละค่ะ ที่อยู่ในแผนพัฒนาสนามบินดอนเมืองเฟสสาม มูลค่าการลงทุนตรงนี้นะคะ อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน ล้านบาท
ดังนั้นก็แบ่งออกเป็นสามส่วนชัดเจนเลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนความคืบหน้าของดอนเมืองอื่นๆเนี่ยก็จะมีโครงการซ่อมบำรุงอะไรก็ตามที่กำลังดำเนินการอยู่ในท่าอากาศยานก็จะมีโครงการการให้บริการซ่อมบำรุงอากาศยานหรือ เอ็ม อาร์ โอ
อืม
และโครงการให้บริการซ่อมขนาดเบาอากาศยานนะครับหรือว่า Line Maintenance ณ ท่าอากาศยานดอนเมืองตอนนี้อยู่ระหว่างศึกษาวิเคราะห์เชิงโครงสร้างอยู่นะครับ
ค่ะ อืม อีกส่วนหนึ่งก็เป็นโครงการให้บริการสำหรับท่าอากาศยานส่วนตัวผู้โดยสารนะคะ แล้วก็กิจกรรมต่อเนื่องหรือ จี เอ ตรงนี้ก็อยู่ระหว่างศึกษาแล้วก็วิเคราะห์โครงการค่ะ ซึ่งเป็นโครงการภายใต้พรบร่วมลงทุนนะคะ ระหว่างรัฐและเอกชน พี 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 นั่นแหละนะคะ ตามกฎหมายนี้ในปี หกสอง
นะครับ
สุดท้ายค่ะก็เป็น
อย่างที่บอกไป
ใช่ Junction Building
Junction Building ก็เป็นโครงการให้สิทธิ์การประกอบกิจการต่างๆให้กับเอกชนนะครับอย่างที่บอกไปเอาละเราไปฟังเสียงของดร.กีรติอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการพัฒนาเรื่องของ private jet ว่ามีแนวคิดในการพัฒนาโซนนี้แล้วก็รวมถึงด้านอื่นอย่างไรบ้างครับ
ในส่วนของตัวการพัฒนาดอนเมืองนะครับ หลังจากที่เราพัฒนาเฟสสามและได้แล้วเนี่ยนะครับ ตัวขีดความสามารถของดอนเมืองก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านคนต่อปีนะครับ ซึ่งจะรองรับอย่างสะดวกสบายทั้งผู้โดยสารในประเทศและระหว่างประเทศ แล้วนอกจากนั้นนะครับก็จะมีอีก sector หนึ่งที่เราถือว่าเป็น sector ที่สำคัญเช่นเดียวกันก็คือสำหรับ เอ่อ Ultra Wealth Customer หรือผู้โดยสารที่เป็น High Net Worth ต่างๆนะครับ ก็คือกลุ่มที่เป็น private jet นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีผู้ให้บริการเพียงรายเดียวที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มีแผนที่จะพัฒนาเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงและศูนย์รับผู้โดยสาร private jet เพิ่มมากขึ้นที่ท่าอากาศยานดอนเมืองด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้จะทำให้ดอนเมืองเนี่ยกลายเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ ไม่เฉพาะการเดินทางในประเทศและระหว่างประเทศ แต่เป็นการเดินทางสำหรับ private jet ซึ่งถือว่าเป็นตลาดที่กำลังโตมากๆในเอเชีย และในพื้นที่โดยรอบครับ
เป็นตลาดที่มีศักยภาพและกำลังเติบโตได้ดีในทวีปเอเชียนะครับ โดยเฉพาะ private jet เนี่ยเดินทางมาถึงลงปุ๊บ มีการเชื่อมต่อทุกอย่างจะอยู่ตรงนั้นไม่ต้องเข้าไปร่วมด้วย ดังนั้นกลุ่ม Ultra Wealth เนี่ยจะชอบการเดินทางในรูปแบบนี้นะครับ เอาล่ะนะครับ นอกจากท่าอากาศยานดอนเมืองแล้วนะครับ AOT เองหรือว่าบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเขาก็มีแผนที่จะพัฒนาสนามบินที่อยู่ในมือที่เขาดูแลอยู่ หกแห่งเนี่ยนะครับ
อืม
ก็มีสุวรรณภูมิแล้วดอนเมืองแล้วยังมีเชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตและหาดใหญ่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ตั้งเป้ายังไงบ้างฮะนี่
นี่มาดูนะคะ ทางททเองนะคะ ก็ตั้งเป้าที่จะเพิ่มขีดความสามารถท่าอากาศยานทุกแห่งเลยนะคุณผู้ชม ซึ่งภาพรวมทั้งหมดของทุกแห่งเนี่ยจะต้องสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านคนต่อปี นั่นหมายความว่ารวมมาเลยนะคะ
ครับ
ที่เกิดจากการพัฒนาท่าอากาศยานเหล่านี้ค่ะ สุวรรณภูมิ ดอนเมืองเชียงใหม่เชียงรายภูเก็ต แล้วก็หาดใหญ่ รวมไปถึงการขยายท่าอากาศยานภูเก็ตด้วย แล้วก็เชื่อมต่อไปอีกนะคะกับ Seaplane Terminal ตรงนี้เนี่ย
Seaplane เออ
จะเพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นในการเดินทาง
นะครับ เชียงใหม่เองก็จะพัฒนา International Terminal ใหม่นะครับเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ Direct โดยตรงไปที่เชียงใหม่เลย ไม่ต้องเดินทางเข้ามาที่กรุงเทพมหานครก่อน
อืม
ลองไปฟังเสียงในแนวคิดในการพัฒนาท่าอากาศยานต่างๆ จากดร.กีรติอีกครั้งหนึ่งครับ
เราต้องการให้ขีดความสามารถของท่าอากาศยานทั้งหมดของทอทเนี่ยนะครับอยู่ในระดับ สองร้อยห้าสิบ ล้านคนต่อปีขึ้นไปนะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะรวมไปถึงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ดอนเมืองนะครับเชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตและหาดใหญ่นะครับในส่วนของภูมิภาคเรามีการขยายท่าอากาศยานภูเก็ตนะครับเพื่อรองรับความต้องการในการเดินทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเดินทางระหว่างประเทศนะครับให้สูงมากยิ่งขึ้นนะครับและนอกจากนี้นะครับเราก็จะมีการ connect นะครับท่าอากาศยานภูเก็ตเข้ากับ พื้นที่ด้วยสนามบินที่เราเรียกว่าเป็นสนามบินน้ำนะครับหรือว่าเป็น Seaplane Terminal นะครับเพื่อตอบโจทย์ความต้องการในการเดินทางอย่างแท้จริง ตรงนี้เนี่ยเราก็มีการพยายามคุยกับผู้ให้บริการ Seaplane ว่าจะสร้างเป็น Seaplane Connectivity ลงมาที่ภูเก็ตแล้วสามารถขึ้น Seaplane แล้วไปลงที่โรงแรมในเกาะได้เลย ตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มศักยภาพในเรื่องของการท่องเที่ยวในภูมิภาคให้กับเราด้วย นอกจากนี้นะครับเชียงใหม่ก็จะเป็นศูนย์กลางที่สำคัญสำหรับการท่องเที่ยวภาคเหนือนะฮะซึ่งตอนนี้เราก็มีแผนที่จะพัฒนา Inter Terminal ใหม่ที่เชียงใหม่นะครับทำให้นักท่องเที่ยวที่มาจากจีน อินเดียนะครับแล้วก็ประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้เมื่อลงมาที่เชียงใหม่แล้วนะครับสามารถจะ connect โดยตรง กับแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับทำให้เขาได้รับความสะดวกสบายในการเดินทางมากยิ่งขึ้นครับ
หมุดหมาย
นะคะ
สองร้อยห้าสิบ ล้านคนเป็นหมุดหมายที่ AOT อยากเดินทางไปให้ถึง ซึ่งเราประชาชนคนไทยก็อยากให้ทำได้เช่นเดียวกัน
ใช่สิ เราเอาใจช่วยนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าท่าอากาศยานเนี่ยเปรียบเหมือนประตูบานแรก Welcome to Thailand นะ
ใช่นะครับ
การที่ขยายประตูให้คนเข้ามาได้เยอะๆ อันนี้ต้องเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะคะ เพราะจะนำมาสู่การพัฒนาเศรษฐกิจเม็ดเงินหมุนเวียนในประเทศได้มากยิ่งขึ้นด้วย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยไม่ใช่แค่กว้างนะ เข้ามาแล้วมันสวยงาม มันต้องพร้อมใช้สอย
อืม
มันก็สร้างทั้งฟีลกู๊ดตั้งแต่ก้าวแรกที่เหยียบถึงประเทศไทยแบบนี้เป็นต้น
ใช่ครับอ่ะนะครับ
ค่ะ